สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายที่ฮักแพงทุกหม่องทุกแจ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หาอีก มื้อหนึ่งเนาะค่ะ นี่เป็นบรรยากาศ ซอยเข้าบ้านของลิลลี่นะคะพี่น้อง ค่ะที่เห็นนั่นเป็นภูเขานะคะหรือว่าเทิงภู ที่มีฝนตกนะคะฝนตกแล้วก็สิมี ไอน้ำหรือไอหินขึ้นมาที่มองเห็นนะคะเป็น บรรยากาศของบ้าน ป่านาดอนบ้านนอกคอกนาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่เอิ้นว่า จุ๊ดจี่เด้อค่ะพี่น้อง จุ๊ดจี่ที่เกิด ตามขี้งัวขี้ควายค่ะ
อันคุยเอาในหัวขวดในจุ
จุจีในขี้งัวขี้ควายฮะนะ
เออ
มันหักมีนะ มันหักมีนะปรินเอ้ย มันมีได้
อืม
คอยคุดนี่นะ หนาวแล้วฝนตกแห้งนั่น โอ้ยแต่เยอะๆเนาะ
อืม
น้ำมันฮะ
อืม
จุจีวายแหละนี่นะนี่ นี่จุจีวาย
แต่
นี่จุจีวาย
เออ
นะ ฝนตกห้ามแต่ก็มันมีดินนี่นะเขาเอาใส่ดินมา ฝนตกห้ามฝนตกแห้งอีดี
จะคุยนี่จะคุยจะคุยนี่
สี่ขวยห้าขวยนี่นะ
อืม ยังมีงัวมีควายอันนั้นอยู่เนาะมัน
ก็ควายขวยนี่เด้
เออมันขี้งัวมัน
มันบ่มีมันมีมันอยู่มันหักบ่หลายบ่คือขี้ควายเออ
มอนบ่เข้าบ่ เออมันสิมีในขี้ควายเนาะ
แกงใส่หน่อไม้มันละแซ่บแท้
อืม
เจ้าก็กินข้าวก็ยังสะบ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ
กิน หมูกินหยังไปนั่นแหละ
กินกินปลาทูกินปลาที่มันตายได้นะ
เออ
อืม บ่ได้กินนะขอนั่น
ค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้ พามาเบิ่งจุ๊ดจี่เด้อค่ะพี่น้อง จุ๊ดจี่นี่ ก็อาศัยอยู่ใน กองขี้งัวขี้ควายเนาะค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นหาอยากหากินก็สิพากันไปคุ้ยเนาะค่ะ คุ้ยมาแล้วมาคั่ว ซึ่ง ประกอบอาหารได้หลายอย่างเนาะค่ะมีใส่ แกงหวายใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงผักหวานเนาะค่ะ หรือว่าสิแจ่ว ใส่หอมแดงนะคะ ตำแล้วก็ใส่ ส้มใส่มะม่วงใส่ผักติ้วนะคะ แล้วแต่ ความมักของแต่ละคนนะคะ จุ๊ดจี่นี่ ก็มีมาสานานเนาะคะ แต่สมัยก่อน สมัยลิลลี่ยังน้อยนี่ตื่นเช้า พากันออกทุ่งออกท่ากับหมู่กับพวก ไปคั่วจุ๊ดจี่แข่งกันนะคะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกความมักแพงทุกความคิดฮอดคิดถึง ค่ะ see you again ค่ะ tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย